เดี๋ยว ว่ายาตัวนี้นี่ดีขึ้นหลายได้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เพราะว่าเจ้าพันธุ์นี่ยังคล่องแคล่วเติบอะเนาะ
โดย
เบิดแล้วบ่
ยังบ่เชียงยัง
โอ้ เอากินไปเรื่อยๆ อ้ายเด้อ
โดย
เพิ่นยังบ่ว่างบ่ หรือจั่งใด
บัดนี้มันว่าให้ไปหาเจ้าใหม่ หากแต่เก่าไปหาอันก็คือบ่ยากนะ ยังหลายหม่องอยู่เด้
เอาแต่เช้าแต่เช้าเด้เนาะ อันนี้เนาะ ใส่แล้วพี่น้องเอ้ย จักสติง กกงิ้วแล้วบัดนี้เนาะ บ่เหลือหยังเลย เหลือแต่ตอพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิม ห่างเหินกันไป 1 วัน เมื่อวานนี้เนาะ บ่ได้พบมาเจอกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลุยเวียกลุยงานนำกันอีกเนาะ เมื่อวานนี้ก็เฮ็ดเวียกในครอบในครัวเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้มีคลิปลงให้พี่ให้น้องติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเปิดภาพมาก็อยู่ที่ดินแปลงใหม่ของทางอ้ายอาจเนาะ หรือว่าสองพี่น้อง ที่เฮากำลังเริ่มฮู้จักกันนี่แหละพี่น้องเนาะ ติดตามนำกัน หลังจากซื้อที่ดินที่ทางให้แล้วเนาะ ก็เพิ่มเติมมาก็มีน้ำในเนาะ พอได้ย่วมพอได้ใช้ น้ำบาดาลพี่น้องเนาะ แล้วก็พอดีทางบ่เสียงนี่ให้ทางอ้ายอาจหาเบิ่งคนในบ้านเนี่ยที่ฮู้จักเนาะ ให้เพิ่นหาคนที่จะขนโยกย้ายเสาดินบล็อก แร่ทรายเนาะ ว่ามีคนอยู่บ่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเอาคำตอบนำกันเนาะ หลังจากจบนี่แล้วก็ทางบ่เสียงก็สิลงไปทางพุ้นแหละ ทางบ้านส่งเนาะ สิเข้าไปเคสของทางสาวเท แม่ลูกสามลูกสี่กำลังจะเกิดขึ้นนี่เนาะ พอดีจะซื้อสะแนนไปมอบให้ลาวพี่น้องเนาะ หลังจากจบมาแล้วก็แม่นพุ้นละบัดนี้พี่น้องเนาะ เดินทางไกลประมาณ 200 กว่ากิโล พบเจอกันอยู่เมืองเซโปนเนาะ อันนี้ก็เฮาติดตามเคสของทางน้องน้อยที่เรื่องห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เคสทางเหนือก็มื้อนี้ก็จะเดินทางขึ้นไป แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมง เพราะเฮาก็เคลียร์งาน อัปเดตงานอยู่ทางนี้ ตามขึ้นไปนะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้เนาะ อัปเดตถามเบิ่งนำกัน คักแน่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ล้มลงเรียบร้อยเนาะ กกงิ้วเนาะ โอ้เนาะ อันนี้บ่แม่นน้ำแดงเด้นี่น้ำมันเด้นี่เนาะ <laughs> บ่แม่นน้ำแดงน้ำเขียวเลยเนาะ อ๋อเห็นแล้วกระตูบน้อยเนาะ มุงแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้นอนพอได้ โอ้
หัวมันก็ว่ามีหยังมายังเห็นเลยบ่
คักอยู่เนาะ เด้อเอาเนาะ
โดย
คืออยู่พี่น้องเอ้ยสิกันเนาะ
มันใกล้สิคือเลยเนาะ
มันเริ่มเลยเด้นี่เนาะ
เริ่มแล้ว
เริ่มโจเริ่มออกดอกออกผลเด้นี่ <laughs> นี่ซีเมนต์ของครัวนี่เนาะ
โดย อันนั้นว่าสิ เฮ็ดหมองอาบน้ำชั่วคราว
อ๋อ
เพราะว่ามันก็อาบอยู่กลางเดินไรน้องชายเพิ่นก็ คือจึงมีผู้สาวผู้สาวบ่จักแล้ว
บ่ติเด้อเนาะ
โอ้ก็
เป็นผู้บ่าวเนาะ
เป็นผู้บ่าวแล้วเทื่อหมู่คู่มาหยังคนก็คิดอยากอายก็เว้าหยอกน้อง
บังปกไว้นี่เด้อเนาะ
ก็บังปกไว้จะเล็กจักน้อยว่ามื้อนี้เอาง่างงิ้วก็ยังนี่แหละใส่พอได้ เอาสังกะสีขาดยังบังจักหน่อยเนาะ
โดย แม่นนั่นแหละ
แล้วก็ต่อออกไปก็ว่าสิเฮ็ดคอกไก่
คอกไก่
โดย
โอ้เห็นคักอยู่นี่ก็แล้วนี่
ตัวนี้ก็สิมางออกซะตะกี้ว่าสิเยินว่าพี่ มันก็เยินโดยโหดก็เป็นห้าอันนี้ก็น้องนอนอันเอื้อก็นอนหันก็ตะไคร้น่ะก็โทย นะสิทราบเอาตัวนั้นมา
โดย ถามเอาชุดใหญ่เนาะ
โดย
เอาก็เฮ็ดต่อเติมไปเนาะแม่เนาะ
โดยคอยไปนี่แหละ
นี่แหละ
อันนี้ก็ได้เลยแหละแม่ว่า
เชือกมัดอันนี้มัดเอาอันนี้เนาะ
โดยยังบ่ทันได้มัดอันนั้นดอกนี่ลวดก็เอามาอยู่ ลวดก็เอามา
โดยเอาเนาะ ถือว่ามื้อที่สองบ่เฮ็ดอันนี้นะ
โดยมื้อที่สอง
มื้อที่สองเนาะ
มื้อที่สามมื้อนี้แหละ
ที่สามมื้อนี้เนาะ ว่าแล้วเฮาก็บ่ได้รีบเอาเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้เนาะ
โดย ก็มันก็ฮ้อนแน่นะ
บวกกับอากาศร้อนเอ้าเนาะ
โอ้ฮ้อนคักแน่
บ่ไหว
ลมไปแรงบ่เว้าเลย
คันว่าช่วงแรกนี้ครับบ่มีห่มซ้ำเนาะ
โดย
ดีอันห่มก็พุ่นแล้วเนาะ
โดย
มองทางพุ่นแล้วเนาะ
ผ้ามีอยู่ดอกยังบ่ได้เอามาก็สิเอาผ้ามากั้งบ่ได้นั่งจักหน่อย
ผ้าบัดเนาะ
มีอยู่
ผ้าบัดมามุงเอาบ่ได้อันนี้
แล้วกับอันตัวลูกซื้อให้เด้บ่ทันได้แกะออกแล้วตัวต่างหาก
โอ้
ของแม่ก็มีต่างหากอยู่ยังบ่ทันเอามามัด
โดยพอดีแล้วซะเนาะ
จักหน่อย
ไปเนาะ
มัดใส่นี่กั้งจักหน่อยก็มากัด
บ่ได้มีห่มเนาะ
โดย
โอ้มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะล่มเอาแต่เช้าเลยเนาะนี่เนาะ
จักน้องชายมันจะไปเฮ็ดทาง
อ๋อเฮ็ดทางบ่
ทางเข้ามาให้เด้
อ๋ออันแห่ทรายของอยู่หั่นบ่
แม่นแล้วบ่แม่นอัน <coughs> รวมเฮ็ดทาง
เพิ่นสิเฮ็ดบ่จังน้อยนี่บ่
เฮ็ดเดี๋ยวนี้แล้วถ้า 7-8 โมงคนหลายแล้วก็ไปเฮ็ด
อ๋อมันเป็นทางผ่านเฮ็ดทางรวมเนาะ อ๋อโดย ทางมองอันมองห้วยเนาะ โดยป๊าด โอ้ยเนาะ <coughs> โอ้คันว่ายังบ่ทันตัดนี่เนาะเอาไว้ซอยเฮ็ดไม้นั่นเนาะ
เพราะว่าที่ซอยแล้วก็บ่มี ไปสิมาซอยให้เลยยาซะ
เฮ็ด
ซอยมันก็ยาก
หาคนซอยก็ยาก
แต่มันน้ำไม่งิ้วมันนั่นโฉนะ
มันจะกินโซ่เนาะ
กินโฉแม่นอยู่เนื้อเบาเต็ม
เนื้อเบาแต่ว่ากินโซ่เนาะไม่พวกเนื้ออ่อนนี่ เพราะว่าเฮาก็เคยตัดอยู่
ไม่บกคือกันนี่บ่เว้า
คันว่าเป็นไปได้นี่เอามาพาเฮ็ดไม้อันเทคานน่ะเนาะ
ได้
ได้นี่
งานเดียว งานสองมากระดุ้ง
เรียบร้อยเลยบ่
ไม่กอกใคร
ทิ่มเลยเนาะ
ไม่กอกก็ได้
ได้แต่งานเดียวคือว่านะ <laughs> แม่นนั่นแหละ ว้าเฮ็ดแล้วอาจเฮ็ดแล้ว
สบายดีเด้อ
โอ้ยเอาสบายดีเนาะ คักแน่เนาะนี่เนาะมีบ่มากมัน
มีบ่หลาย
บ่ได้ให้งัวกินซะเนาะ
โดย
เจ้าเดียวบ่จักงัวนี่ก็บ่
มีเป็นอาหารงัวเลยเพิ่นนี่
อาหารงัวอิ่มเลยมื้อนี้เนาะบ่ต้องไปทางใด สบายตัวแล้วมื้อนี้งัวกะ <laughs> ดีแล้วดีแล้ว กินอยู่นี่กินใบงิ้วนี่แหละ พอดีตุ้ยแน่ <coughs> ตัวนี้ก็เอากิ้งไว้บัดนี้เนาะ
เลยกิ้งก็สิกิ้งเข้าที่เฮาพุ่นแหละ
กิ้งเข้าที่
ที่เฮาเนาะ
คันว่านั่นก็ มันห่าวมันหยังบ่ได้จังเอาไว้จุดเนาะ โอ้อันนี้จ้างเพิ่นบ่หรือเพิ่นตัดให้ซื่อๆ
จ้าง
เท่าไหร่นะ
300,000
จ้างมันเฉพาะตัดนี่บ่
เออ
จ้าง 350,000
350,000
อันนี้แล้วเหรอบ่นี่
แล้ว
ยังจะตัดอีกอยู่บ่
ตัดก่อนแล้วสิให้มันเฮ็ดบ่อนลางเทื่อเฮาจากนั่งหั้นนะ
อ๋อ
นั่งนี่แหละ
เออ
หนึ่งในครูนึง
อ๋อเฮ็ดเคียงนั่งกันบ่โอ้คักอยู่เด้นี่เนาะ
โดนเติบได้บ่ตากฝนกันคือ
แม่น
บ่ได้นั่งเทื่อยองหันยองนี่คือก็ปะละล่ะ
เคยเฮ็ดเตียงนั่งเนาะคักอยู่
บ่ถึงน้ำ
บ่ให้ถึงน้ำเพิ่นว่าเฮาบ่นั่นเฮาก็จะปะมันปะตัดเสียซื่อๆเด้
แม่นนั่นแหละ
เสียดายมัน
โอ้ยบ่ต้องพันหรอกอันนั้นน่ะให้เราเฮ็ดแม่นบาทเดียวฮะ บ่พอ2วิครับ
ผู้เขาสิตัดมีอยู่
<laughs> นี่จะมาฮ้อนตัวนี้โอ้ เดียว เอา งัวก็อิ่มแล้วมื้อนี้เนาะ อ่อนไปน้ำเนาะ พอได้งัวกิน
เด้อ บ่เสียงเด้อ งัวนี่กินใบนี่มันเจ็บท้องเลย
ไปทางไหนแล้ว มันนี่ตุ้ยแล้วงัวนี่
สบายเลย
เอา เฮ็ด ไคอยู่ไม้มันอ่อน ไม้เนื้ออ่อน ตัดมันก็ขาดง่ายอยู่ แต่ว่ามันอยากกินแข้ว แข้วเลื่อย ตัวนี้บ่ได้ตัดบ่อ้าย ตัวน้อยนี่บ่ได้ตัดบ่ใช่
ตัดอยู่เด้
ตัดคือกันบ่
โดย
อ๋อ พวกหมกเสกเอาไว้กินหมากเนาะ
บ่เสียงเข้าฮ่มก่อนบ่
ฮะ
เข้าฮ่มก่อนบ่
บ่เป็นหยัง เฮ็ดไปโลด เฮ็ดจักหน่อยก็ได้
เห็นบ่เสียงเหื่อแตกแล้วนะ
โอ้ เป็นหยังหรอก <laughs> สบายพี่น้องเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา งูควาย เราก็จับพันก็ยังถือว่าโอเคอยู่เด้พี่น้องเนาะ โอ้ เลือกได้อยู่พี่น้อง ถือว่ากินยาตัวนี้นี่ดีขึ้นหลายได้หน่อยเนาะ
โดย
เพราะว่าเจ้าพันธุ์นี่ยังคล่องแคล่วเติบเนาะ
โดย
เบิดแล้วบ่
ยังบ่เสียงยัง
โอ้ เอากินไปเรื่อยๆ อ้ายเด้อ
โดย
กินยาไปเรื่อยๆ มันถืกเด้นี่ เจ้าพันธุ์ยังมี เริ่มมีน้ำหนักอีหยังแล้วเนาะ กับบวกกับเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำแน่แล้ว มันก็เลยร่างกายชินโต แบบยกยอหยังแบบเฮ็ดเวียกมือแบบมันถนัดเด้เนาะ
โดย
มันก็เลยเริ่มฟักฟื้นมา เกี่ยวเพิ่นฮ้องว่ากับบำบัดนะเพิ่นเนาะ เอา โอ้ เนาะ สายตัดเฮาก็เนาะ จวดดีเนาะ ป๊าด โอ้ แป๊บเดียวเบิดเลย งัวเห็นแล้ว ใบไม้ ใบนี่ บ่มักแท้เด้นี่เนาะ
กินแล้วก็เจ็บท้องแล้วบัดนี้
เจ็บท้องบ่
โดย
เอ้า เนาะ มันสิบ่ยุ่งเบิดทีบบ่นี่ มันบ่น้อยโตเด้นี่ โฮงหมอสิบ่มีคนຮັບเด้นี่
เป็นหยังเนาะ ใบงิ้ว
ขี้ไหลแหละ
แต่ว่ามันอยากเป็นแบบขี้แล้วๆ เนาะบ่คือใบดู่เนาะ
โดย โดย
ใบดู่ก็สิอีกแนวหนึ่ง
เขาอยากเนาะ
นั่นแหละ นี่ก็ไคดอก หญ้าก็บ่มี มันแต่ใบห้าวเบิดแหละ
แล้งนะ แล้งเขาก็อยาก
หน้าแล้งนะ แห้วเบิดแหละ
มื้อก็เพื่อสิได้กิน ฮะ
ไม้เนื้ออ่อน แต่ว่ามันกินเลื่อยเนาะ เอา ตัดตอนออกมา ตัวน้อยนี่ก็จั่ง เดี๋ยวก็ตัดลงมาตัวนี้ก็เนาะ
เมือเอาในบ้านบ่ชาย เดี๋ยวเมือในบ้าน
มันงิ้วก็ห้าวเบิดแล้วเนาะ
ฮะ
ไผเกาะ ไผอ้าย บ่ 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 เอาทีมงานบ่เตียง บ่เตียงทอง แม่นอยู่บ้านโคก บ้านนี่แหละ อยู่เซโนเฮานี่แหละ คนบ้านเดียวกันนี่แหละ ใกล้ๆ กันนี่แหละ <laughs> คันบ่แม่นอยู่ใกล้กันก็สิบ่เห็นแต่เช้าดอกเนาะ
<laughs>
จังหวะมาส่งลูกแล้วอยู่โรงเรียนแล้วแวะเข้ามาเลย
มื้อนี้มือกล้องบ่ได้มานำบ่ บ่เที่ยง
บ่ เพิ่นคาเวียกในเฮือนซาน เพิ่นบ่ได้ออกมา เฮ็ดเวียกในครอบครัวก็บ่ได้ออกมา <laughs> มาแล้วบ่เห็นจักเลยเนาะ
<laughs> เว้าเป็นตาหน่ายหลายชายเอ้ย
<laughs> เอาเนาะ นี่ก็ตัดเอาไว้หม่องนั่ง กินเคียงๆ คักอยู่ มันใหญ่คักอยู่ สักสองสามท่อน พอได้นั่ง
พอได้แก้อยู่แล้วเนาะ
โอ้ นั่งอยู่ในกระตูบมันคักได้ กิ้งไปกิ้งมา คักอยู่
มันบ่ให้มันถืกน้ำ บ่ให้แช่น้ำแช่ใน แม่น หึงได้แม่
คันว่าถืกน้ำแล้วมันอยากเสียไวเนาะ
เขาก็บ่ได้ใส่ ไปทางตะลุ่มตะล่างก็เมื่อแล้วก็ แต่พูดมาคือมาแบบนี้แหละเนาะ แต่พอไปกิ้ง
แม่นนั่นแหละ บ่ได้มีหม่องนั่งหม่องหยัง <laughs> เพิ่นว่าตຽງຍັງວ່າເນາະ ຕຽງມັນບໍ່ມີຄືວ່າ ໄດ້ຢູ່ນີ້ກໍຄັກລະ. ຊຸມເຈົ້າອັນກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ຊື້ໝົກອັນນັ້ນມາຝາກຢູ່ ຈັກຈະແມ່ນໝົກປາບໍ່ແມ່ນແຫຼະ. ເອົາໃຫ້ມາ ນ້ຳກໍປົກກະຕິເນາະ ສູບໄດ້ຄືເກົ່າ. ແດດໄດ້ມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງ ແດດແສບບີບີເດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມີຮົ່ມນີ້ແຫຼະ ນີ້ກົກນີ້ ພໍໄດ້ຈອດລົດຈອດລາງກັນຢູ່ຮົ່ມນີ້. ໝົກນີ້ຝາກໄວ້ກ່ອນ. ເອົາ ອັນແມວກັບເຂົ້າ ແລ້ວເອົາໄວ້ກິນບັດຍຳໆ ອັນນີ້ເພິ່ນ ເອົາ
ຂອບອົກຂອບໃຈ ໂດຍ ເອົານ້ຳມາຝາກມາຕ້ອນຕະຫຼອດເນາະ.
ແລະພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ
ມາຢ້ຽມມາຢາມ.
ຈັກຊິແມ່ນໝົກຫຍັງແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນປາກະໄກ່ <laughs> ຈັກຊິແມ່ນໝົກປາເບິ່ງເນາະ. ເອົາ ສຳລັບທາງໂຕນີ້ເດ້ ສະອ້າຍ ເປັນຈັ່ງໃດເຮົາ ທາງຄົນທີ່ຈະໂຍກຍ້າຍເສົາດິນບລັອກເຮົາ?
ໄປຄຸຍກັນຢູ່ຮົ່ມແລ້ວເຊຍ
ຮະ?
ລົມກັນຢູ່ຮົ່ມໄປ
ໄປ
ສຽງຮ້ອນແຮງແລ້ວເບິ່ງຊົງ.
ພີ່ມານັ່ງຢູ່ກະຕູບໄມ້ເຈົ້ານີ້ກໍໄດ້ນີ້ ຊຸມຊິວິວດີຢູ່. <laughs> ນັ່ງທົດສອບເບິ່ງນີ້ ເອົາ ພໍດີແລ້ວ ນັ່ງເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ ຈັ່ງເຮັດວຽກຕໍ່. ອັນນີ້ກະຖັງຫຍັງຄະນີ້?
ຖັງມາໃສ່ນ້ຳ ຖັງ
ໂອ້ ນຶກວ່າກະຖັງກົບຖັງຂຽດນະ.
ເອົາມາໃສ່ນ້ຳນີ້ແລ້ວ
<laughs> ໄປ ໄປລະ ມານັ່ງຕຽງພຸ້ນລະ ນັ່ງລົດເຈົ້ານັ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າມັນຕ່ຳໃຊ່ນີ້ ຄັນມັນແລ່ນນີ້ບໍ່ເວົ້າໄດ້ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່
ຈຳມີດອກເຕົາເນາະ.
ຮ້ອນແທ້ໆນະ.
ຍາມເຊົ້າຊິກໍເຢັນຢູ່ເນາະ ທຳມະດາຢູ່.
ເພິ່ນເຮັດຂາກໍມີແປ້ນຊ່ຳນີ້ກໍມາຢອງ ເຮົາກໍໄດ້ຢອງຢູ່ເດ້. ຕັ້ງນຳໝູ່ນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວ.
ໂດຍ
ກິ່ງມາເນາະ
ບໍ່ໄດ້ມານັ່ງລຽງນີ້ຄັກຢູ່.
ມາຕັ້ງ
ຕັດໄມ້ງິ້ວອອກມາ
ຕັ້ງອີງຕົວນີ້ ເຮົາກໍຕັ້ງກະຕິກນ້ຳກະຕິກໃນກໍໂອເຄເລີຍເດ້. ເຮັດເປັນທ່ອນ.
ເອົາ ເພິ່ນຖາມເລື່ອງອັນນັ້ນນະ.
ໂດຍ ເລື່ອງໂຍກຍ້າຍເສົາຫັ້ນແຫຼະ.
ເລື່ອງໂຍກຍ້າຍເສົາ
ຊ່າງຫາຄົນນີ້ ນີ້ບໍ່ມີຄົນ
ໂຍກຍ້າຍເສົາຫັ້ນ ມື້ວານນີ້ໃຫ້ແມ່ໄປຖາມແລ້ວ ໄປຖາມແລ້ວ ບັດນີ້ເຂົາ
เพิ่นยังบ่ว่างบ่หรือจังได
บัดนี้มันว่าให้ไปหาเจ้าใหม่ หากแต่เก่าไปหาอันก็คือบ่ยากนะยังหลายหม้องอยู่เด้
บ่หาเรื่อยๆหั้นแหละก็บ่ได้รีบหรอกคันว่ามีไว้ก็ดีนะบ่มีก็ไปเรื่อยๆ
ก็ดีหั้นแหล้วย้านมันฝนน่ะเด้แต่มื้อน่ะฝนตกไปเบิ่งน้ำอ่างสิเว้าบ่ทางของเขามันกกน่ะ
โอ้
มันยากนะ
มันนุ่มหนองเด้เนาะ
โดย
อันแรกเฮายังว่าเฮาจังนั่นนะ
มันยาก น้ำมันไหลมานะมันก็ หากสิรีบให้อยู่ดอกมื้อนี้ก็ กระเทินบอกมันมาแล้วอยากให้มันตัดให้พอได้ใช้หั้นนะตอนพอได้หยองหันยองนี้ แล้วก็กระเทินมันมาตัดแล้วก็ให้แล้วก็ ถ้าเบิ่งแล้วมันจักหน่อยก็ไปดอก
ผู้นี่บ่ ผู้นี่บ่
บ่อนผู้สิแก่หั้นนะไปหาผู้แก่นะผู้แก่ผู้หยัง
อ๋อเพิ่นไปเห็นแล้วบ่หน้างาน
ยังบัดนี้เพิ่นเว้าว่า มื้อวานนี่เว้าว่าคันข้อยบ่ได้ไปก็สิหาหมู่ให้บัดนี้โทรให้มาหามันมื้อเช้านี่ว่า มันบ่ได้ไปหมู่ก็ บ่ทันได้หาเขามันว่าข้อยก็ยากเวียกมันเลยว่าซี้แล้วก็เลย
อืม
เอาเบอร์โทรมันมาก็โทรหามันมื้อเช้านี่
โดย
แล้วก็บัดนี้ก็สิไปใหม่เจ้าใหม่ก็มีหลายหม้องอยู่ดอกเราก็เคยแก่เคยหาเขาแก่อยู่เด้
แม่น โดย และลงเอาลงมานี่แหละลงเรียงไว้นี่แหละคันว่าเฮาบ่มาก็ชุมเจ้าก็ให้เพิ่นเอามาลงเรียงไว้นี่แหละเด้อ
โดย โดย โดย
เรียงไว้แหละบัดเฮามาแล้วเฮาจังสิเข้ามาเบะเบิ่ง
โดยยังก็สิให้
นะ แต่ว่า
คันว่าได้บ่ได้ก็
ราคาก็คือเฮาแจ้งบอกทางญาตินั่นแหละว่า
โดย
น่าสิได้อยู่มั้งเนาะต่างคอกัน
โดย
ประมาณ2 ล้านว่ะ
ก็สิได้อยู่ดอกส่ำนั้นโดยบ่2
เนาะ
ล้านก็ล้านปลายก็สิขอให้อยู่ดอกก็บ่ว่ากันดอกก็ขอนำกันนี่แหละโดย
บ่เฮาอันนี้เฮาก็เผื่อไว้หั้นแหละ
ก็บ่ได้ว่าดอก
เห็นว่าเพิ่นอยากไล่สูงหั้นนะ
โดย
ยกใหญ่มันก็สิบ่หึงหรอกเนาะ
ก็สิบ่ได้บ่เว้า2 ล้านก็สิบ่ได้ว่าประมาณล้านปลายก็2 ล้านมันก็สิหนักโพดเนาะหากว่าพื้นว่าคันขอบ่ได้ก็
โดย
จะเป็นเนาะ
คันว่าเพิ่นว่าขอ2 ล้านช้าก็ อันนี้เฮาเผื่อไว้แล้วนะเฮาเบิ่งหน้างานหั้นนะ
โดย
ต่าง
บัดนี้คันว่าแก่ก็คือสิบ่หนักปานใดดอกหนักสิย้านพวกตักเนาะ
ตักแห่ทรายแล้วสิใช้เวลาแต่ตัวนี้แหละ
โดย
นะคือว่าคันว่า เฮ็ดก็บ่เฮิงดอกคันว่าเขาเจ้าเฮ็ด
มันก็เนาะคนจัก3-4คนก็จนเจียนเนาะแป๊บเดียวดอกเพราะว่า
แม่น
อันนั้นตักใส่รถโลดเนาะ
ตักใช้รถ Hyundai แป๊บเดียวแล้ว
โดย
จวด
บัดนี้เขาก็หลายคนผู้ชายมันผัดไวได้
เอาเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวจังคันว่าไล่ นั่นคำตอบว่าเจ้าทางญาติจะโทรหาเฮาเด้อ
โดยก็คัน
โดย
แล้วคุยนำกันแล้วเฮาจัง
ว่าได้เลยก็สิให้น้องโทรหา
โทรหาเฮาแล้วเฮาสิบอกแล้วให้เพิ่นดำเนินการในรถยันฟ้าฝนตกมาหั้นแหละ
ย่านหนทางและหนักหนา
ทางหม้องมันลุ่มนองได้หม้องลงไปน่ะเนาะ
แม่นล่ะ
คันว่าน้ำท่วมมันอั้งเลยแถวนั้นเนาะ
อังเรื่อยแล้วก็เป็นขี้ตุ่มแบบนั้นแหละเป็นเห็นเฮาไป
ขี้ตมป้าคันบ่รอมันแห้งพุ่นเนาะยากอีกรอไปอีก
รอมันแห้งก็บ่รอได้นี่อันมื้อนี้บ่แม่น14บ่
ปวด
ยันตกใส่มันสินนี่โอ้ย
บ่แห้งอีกเนาะ
โอ้ยพอแห้งอีก
<laughs>
เขาก็สิบ่อยากไปให้เฮา แม่ก็พาวนำอยู่ดอกเมื่อวานนี่ก็ไปหาอยู่
โดย
ปะมือตัวนี้แล้วก็แล่นไปหา อันนี้ก็จักหน่อยให้ถามตัดอันนี้ให้ซะก่อนนี่สิไป ถาเบิ่งนำมันก่อน
นี่ละวิทย์เวียกตัวนี้แล้วจัง
โดย
ไป
พอได้ใช้แนวนั่งพอได้บอกว่าเฮ็ดส่ำนี้ส่ำนี้เด้อหำกะยังใครแน่
ขุดหาต่ออีกเนาะ แม่นแท้เฮาชี้แจงบอกเอง
คันเฮาปะ คันเฮาปะไปผัด มันเพิ่นสิตัดแนวใดหั้นนะพอได้ไว้ใช้ยองหันยองนี่เด้
เพิ่น เพิ่นว่าเฮาบอกหน้างานแล้วเขาเจ้าได้แล้ว
โดย
ตัดเอาแบบใดมันอยู่กะ
โดยจักหน่อยมันก็มา
เอาแล้วซะเนาะเวียกงานตอนนั้นก็เดี๋ยวจังมีหยังเพิ่มเติมทางญาติโทรหาเฮาเด้อแชตบอกก็ได้บ่โทรก็อัดมาอัดเสียงเอาก็ได้
โดย
เนาะ ฮ้อนเด้มื้อนี้ก็ฝนตกลงนี่ก็สิ ว่าเด้ทางก็สิยากเนาะเข้ามาในนี่
ยากแห
เพราะว่าหม้องเขาเจ้าสิเฮ็ดทางอะเนาะ
ดูเขาสิเฮ็ดให้
มันเจือกซ้ายเจือกขวาแล้วอยู่หั่นก็คันว่าฝนตกนี่
โอ้โตปีกายแฮงติกปีกายนี่
<laughs>
แต่เก่ามาหั่นก็ว่ายากก็ใครแน่บาดนี้ก็มันสิยากแฮงปีกายเขามาเทใหม่นี่คันดินเทใหม่แล้วยากโลด
มันยังบ่แน่นเนาะ
แต่เก่าก็ทางธรรมดามันก็เป็นจะลุกจุกจิกอยู่แต่ว่ามันบ่ได้แม่นสิมื่นเซซ้ายเซขวาอันนี้มันขี้ดินอันน่ะขี้ดินเหนียวมันเซหันเซนี่เด้อเจ้ามันเริ่มไข่ไปเริ่มไข่เขาก็สิมาเฮ็ดท่อนี่เด้ปีนี้ เขาสิมาเฮ็ดหม้องท่อบ่เขาจึงเอาทรายเอาหยังมา
แม่นเนาะเข้ามาที่นี่เห็นแห่กับทราย
โดยเขามาเทวาน
นั่นสิแม่นปรับ หม้องคลองหั้นแหละเนาะ
โดย
คือว่าแล้วมันเป็นทางผ่านหลายเนาะต้องเฮ็ดทางดีๆมันเป็นทางห้วยอีกก็มันเจินขาดไว้สิขาดมันหนักมันเพื่อสิเฮ็ดใหม่ยังหนักอีกแหละ
โดย ยังหนักเลยคนยัง
เอาเฮ็ดตอนมันยังน้อยนี่แหละยังพอได้บ่เฮ็ดหลาย
โดย
โอ้เนาะเบิดแล้วเนาะบัดนี้งัวเฮ็ดบ่เดือแต่ก้าง
แต่กลาง
โอ้
เขาอยาก
ก็จะเอาข้าวตัดแล้วถ้ามันต่ำมันกินมันเบิด
คักแน่โดเนาะ
วันนี้ก็เพื่อสิฮุบอันนี้พวก
ไปแล้วบัดนี้กินอิ่มแล้วเลาะไปพุ่นแล้ว
ให้เขาอีก บัดนี้ก็คอนแล้วบัดนี้คอนเก็บไว้เขาแล้วยันเขาหายแล้ว
<laughs> เนาะ เอาอันนั้นเนาะเฮาสิได้เดินทางลงไปทางลงสวรรค์ก่อนสิเข้าไป หาทางอีกครอบครัวหนึ่ง
โดย
มีแต่ว่านะ
โดย
จังว่ากันเด้ออ้ายเด้อ
โดย
ทางเอื้อยนำเนาะเฮาเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อล่ะเอ้ยอยู่ดีมีแฮงพบแต่สิ่งดีๆเดินทางไปตลอดปลอดภัยพบแต่สิ่งดีๆคนหักคนแพง
โอ้ย
เอ้ยหลายเอ้ยจักสิให้พรได้ <laughs> แม่ก็ได้
<laughs>
มากับหลัง
เอาเดี๋ยวเรามามื้อนี้เจ้ายังว่านั่นเนาะ
เอาบ่เสียงอยู่ดีมีแฮงเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อบ่เสียงเด้อขอบมุกขอบใจที่แวะเวียนมาหามาเยี่ยมมาชมเด้อบ่เสียงเด้อ
โอ้ย
ขอบใจสำหรับน้ำใจทั้งหลายที่มีให้เด้อบ่เสียงเด้อให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกประการเด้อบ่เสียงเด้อเดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัย
โดย
ให้ฮอดจุดหมายปลายทางสาธุ
เอาเนาะนับตั้งแต่ มื้อแรกแล้วก็มื้อนี้เนาะที่เรารู้จักนำกัน อาการก็เนาะดีขึ้นตั้งแต่มียาเนาะดีขึ้นลำดับ
โดย โดย
ดีขึ้นแล้ว
อยู่
มื้อวานนี้แฮ่งบ่สั่นเลยมื้อวาน
เฮาก็บำบัดเฮาเองนำหั้นแหละเนาะบำบัดแบบว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันสิกลายเป็น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อบัดนี้
กินน้ำพร้อมบ่
เออ
บ่ว่าดอกเฮ้ย กินน้ำสิบ่
ເອົາ ດີແລ້ວອ້າຍເດີ ເອົາ ຫາຍໄວໆເນາະ.
ໂດຍ.
ເດີ ເອົາ ບໍ່ຊຽງເດີນທາງກ່ອນບັດນີ້ເດີ. ເດີ ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ FC ທັງທຸກທ່ານ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ເມດຕາສົງສານຜູ້ຂ້າຕະຫຼອດມາ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທຸກສິ່ງທຸກປະການດ້ວຍເທີ້ນ ສາທຸ.
ເອົາເນາະ ບາດນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍຊິເຮັດວຽກຕໍ່ ອາຍຸພັນກໍຄືວ່ານິ່ງຢູ່ເນາະ ຈະຜ້າພັນຫຍັງກະ ເອົາເນາະ ມາຮອບໜ້ານີ້ຈະວ່າຕໍ່ນີ້ກໍບໍ່ຍັງບໍ່ຈັກອັນນີ້ <laughs> ໂຕນີ້ກໍເອົາລົງນີ້ເນາະ. ລົງເລີຍໂລດ ກະນັ້ນກະຈັ່ງເຮົາຂຸດແປງໂຕນີ້ເນາະ. ບ້າເນາະ ຕາມນັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປວົນວຽນມາອັບເດດ ແລ້ວກໍຖາມໄຖ່ນຳກັນວຽກງານໂຕທີ່ເຮົາບອກລາວໄວ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຄຳຕອບນຳກັນ ກໍດຽວຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນອີກເນາະ ອາດຈະໃຊ້ວັນເວລາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງແຍງຊ່ອຍກັນນັ້ນແຫຼະ. ເພີ່ມເຕີມຈັ່ງໃດກໍຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ວ່າລໍຕິດຕາມທາງໝູ່ຊຽງເອົາຍົກຍ້າຍເສົາມາພຸ້ນແຫຼະ ວ່າຊິມີຫຍັງມາເພີ່ມເຕີມຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເດີເນາະ ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍໃນໜ້າທີ່ການງານ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ເດີນທາງຕະຫຼອດ ແລະ ປອດໄພ. ບາຍບາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ.